เอาสิคุยดิ
สวัสดีครับ มิสเตอร์หรั่งที่รูปหล่อ
สวัสดีครับผม
วันนี้กี่ปีไม่ได้เจอกัน
ฮะ
5-6 ปี
เฮ้ยเมื่อปี
นะ
ก่อนก็ยังเจอกันอยู่เลย
อ๋อ <chuckles> 2 ปีกว่าๆเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่ามาเปิดรายการ
รายการอะไรครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เออ
เกี่ยวกับ บทเพลง
จริงเหรอ
อืม
อ่ะ
อาจารย์สมยาประกายทองจะปล่อยเพลงให้
อืม
บรรดาที่อยากจะเป็นนักร้องเพลงเออเอาละครับเอาละครับ
เอางั้นเลยเหรอ โอ้นี่เป็นใครเนี่ย <chuckles> เป็นใครกันแน่เนี่ย
อืม ก็เป็นนักแต่งเพลงซุ่มๆอยู่
เหรอ
ครับ
ทักทายเพื่อนๆก่อนดีกว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของมิสเตอร์หรั่งนะครับ
อ่า ครับ ครับมิสเตอร์หรั่งครับเรดิโอ
NKTV
เออ
NKTV นะในช่อง
NKTV
YouTube NKTV นะครับส่วนช่องFacebook
ครับครับ
ก็เป็นชื่อช่องมิสเตอร์หรั่งนะครับติดตามได้นะฮะ
เนี่ยมิสเตอร์หรั่ง ติดตามได้
แล้วก็ช่องของคุณประสิทธิ์หรั่งธานีรัตน์
ทุกวัน ประสิทธานิรัตน์ประสิทธิ์หรั่งธานิรัตน์ <laughs> ครับ
ก็เป็นลูกครึ่งนะฮะจะมีชื่อกลางด้วยนะครับ <laughs> เป็นไงไปไหนไปอยู่ไหนมาเนี่ย
อ๋อก็
ไปอยู่ไหนมา
ไปทางอีสานไป
ฮะ
ไปอีสานมั่งแล้วก็ไปเอาเพลงไปให้
เหรอ อีสานเนี่ยมันยังไงพูดได้ถูกอ๋อภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหม
โคราชโคราชโคราชไปโคราชครับไป ทำไปทางโคราชมาอยู่ครับ
อ๋ออีสานนี่เป็นเมืองไทยใช่ไหม
นี่โคราชใกล้ๆเนี่ยครับ
อ๋อ <chuckles> โคราชเหรอ
ไม่ไกลเท่าไหร่โคราชโคราช
อ๋อผมเพิ่งไปมา
เนี่ย
ครับผมไปเมืองกาญไม่ได้ไปโคราช <laughs>
อืม <laughs> ก็แสดงว่า
แต่ว่าไปเจอคนโคราชมาไง
นะอืม
ครับผม ไปกับ ทีมงานนะฮะ
นะเกี่ยวกับปุ๋ยอะไรพวกนี้นะ
ก็ทีมงานนี่แหละที่สนับสนุนรายการทาง
อ๋อ ครับครับครับ
กิจกรรมของมิตรหลังนี่แหละ
มิสเตอร์หรั่ง
มีกิจกรรมเยอะ <laughs>
NK Radio มิสเตอร์หรั่งแล้วก็ประสิทธานิรัตน์เนี่ยครับโอ้ติดตาม
อ้าว
Facebook กันเพียบเลย ผมก็ติดตามเพียบทุกอยู่
แล้วพี่ไปอยู่โคราชแล้วไปอยู่ไหนมาอีกไปครบ72จังหวัดไหม
ยังไม่ครบไม่ครบกลัวกลัวไอ้นั่น
ยังไม่ครบอ่ะ ทำไม
ไอ้ที่มันอะไรกันจะมีอะไรกันเลยนะ
อ๋อไม่ต้องกลัวกลัวทำไมนี่ฮะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ
เออครับ เนี่ยครับ
ผู้สนับสนุนนะฮะเห็นไหม
สนับสนุน กาแฟอีคอฟฟี่
ดาด้าคอฟฟี่ครับ
ลาด้าคอฟฟี่ครับ
นี่ขอบคุณด้วยเนี่ย
หอม
เห็นไหม
ชงที่นี่หอมไปถึงบ้านนู้น
มันกลับด้านเนี่ยเพราะว่าเราใช้กล้องหน้าไง
เออครับครับ
แล้วก็นี่
ชงหนึ่งแก้วหอม
ดาด้ามัทฉะลาเต้ฮะ
หอมหอมไปสองบ้านสามบ้าน <chuckles> ครับครับครับ
ดีอร่อยอร่อยนะทานได้ฮะผสมสมุนไพรนี่
อืม
สารสกัดนะฮะไม่ใช่สมุนไพรเป็นสารสกัด
อืม
39ชนิดครับนะก็ช่วยดูแลร่างกายของเรานะครับ
อืมครับ เออ
นะกินคนที่ชอบกาแฟนะฮะก็ขอแนะนำดาด้าคอฟฟี่นะฮะ
สมุน อ่า
ส่วนคนที่ชอบนี่ ไม่ชอบกาแฟชอบชาใช่ไหมก็แนะนำนะฮะดาด้ามัทฉะลาเต้
อ๋อ ครับ
กลมกล่อมหอมอร่อยทั้งสองอย่างเลยนะฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยนะครับคุณเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ
หอมกรุ่น อ่า ครับ ครับครับ
ถ้าสนใจก็ทักมิตรหลังมานะ
อืมทั้งมิสเตอร์หรั่งมา
ใช่แล้วหรือจะทักคุณสมยา
จะทักทักมิสเตอร์หรั่งดีกว่าแน่นอนก่อนว่าสมยาไม่ค่อยได้อยู่ในจอ
อาจารย์สมยา <chuckles> ใช่ไหม อ๋อ นั่นแหละไปเจอคุณสมยานี่ออกงานบ่อยไงก็ไปเจอที่ไหนก็ทักได้ที่นั่น
อ่า อ่าครับ ก็ ทักเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้มั้งถ้าพูดถึงว่ามีเบอร์นะ
เบอร์โทรศัพท์อะเหรอ
ก็ NK Radio ก็ไม่ยาก
โทรไม่ติดเลยโทรไม่ติด
ฮะ
<coughs> ขออภัย
เ
โทรไม่ติดเพราะว่าผมยังไม่ได้จ่ายตังค์
ออ
<laughs> อืม
0818569657โอ้โหเบอร์นี้ดังทั่วประเทศ
อ่าครับผม
มิสเตอร์หรั่ง
เดี๋ยวเนี่ยเรามานานๆมาเจอกันเนี่ยความจริงรู้จักกันมานานนะหลายปีแล้ว
โอ้ 30 ปี
อ่า 30แล้ว
อ๋อ 30แล้ว
เออ
ตั้งแต่ 2122 23ที่ด่านช้างอ่ะ
ฮะ เฮ้ยความจำดีว่ะผมจำไม่ได้แล้ว <laughs>
<laughs> จำได้ ตอนนั้น ไปจัดรายการอยู่ที่กองทัพที่หนึ่งสุพรรณบุรี
เหรอ
เชิญมิสเตอร์หรั่งไปจัดใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่เออจริงด้วยจริงด้วย
เป็นคนเปิดสถานีวิทยุ
อืม
สันติ
ตอนนั้นปล้ำนักร้องอยู่ใช่ไหม
ปั้น
อ๋อปั้นเหรอนึกว่าปล้ำ
<laughs> ครับ ทีนี้ก็ มาตอนเนี้ยนะ
<laughs> ฮะ
เพิ่งนึกได้ว่า
ทำไมฮะ
ผมไปดูเขาประกวดนักร้องกันหลายๆที่นะ
อืมอืมอืม
ทุกคนมุ่งหวังอยากจะเป็นนักร้องกันทางนั้นเลย
อ๋อเหรอครับ
แต่ว่ามันกลัวโดนต้มตุ๋นกลัวโดนกลัวโดนเสียตังค์เยอะ
นี่นี่ ได้ไปคุยมาเลยเหรอฮะไปคุยส่วนตัวมาเลยเหรอ
ไปคุยมาเลย หนูอยากเป็นนักร้องนู่นผมไปนู่นไปประกวดที่นู่นนะ
อ๋อ อ่า
ที่ฮกกี่
ฮะ
พิมาย
ฮกกี่นี่มันไม่ใช่ต่างประเทศเหรอฮะสวัสดีคุณวัชรินทร์ด้วยทักทายกันมาครับ
ฮกกี่ ครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมอืม
ฮกกี่พิมายนะ
ครับ
ไปประกวดนักร้องผมก็ไปเจอนักเรียนประมาณ 5-6 คน
ครับ
บอก ลุงหนูอยากเป็นนักร้องแต่ว่าหนูกลัวโดนหลอกโดนต้ม
เหรอ อ๋อ
เขาหาว่าต้องลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้นะ
มันเป็นถั่วหรือไงจะกลัวเขาโดนต้ม
<laughs> ทีนี้ ผมก็เลยเปิดโอกาสว่า
<laughs> อืม
ลุง หรือว่าอาจารย์สมยาประกายทองเนี่ยนะ
หืม ครับ
ทำดนตรีมาสมัยนู้นนะ10 กว่าเพลง ม
สมัยไหีนอะ
ซาวดนตรีสมัย 2120ประมาณ 2500
ฮะ นานไปแล้วมั้ง
ประมาณ130ใส่หรือ3กว่านะ
นานไปแล้วมั้ง
ครับนานนะครับ
เออ
มีซาวดนตรีชื่อเพลงอะนะ
อืมอืม
อกหักเพราะรักเรียม
ครับ
เกี่ยวข้าวคอยแฟนเสียงกบเรียกนาง
ครับ ครับ
ที่มนตรีศรีสุพรรณร้องไว้นะ
อ๋อมนตรีศรีสุพรรณคนสุพรรณใช่ไหม
ร้องไว้ครับครับแล้วก็
อ๋อ
รักษาไว้ทองอาจารย์สมยาร้องไว้เอง
ครับผม
แล้วก็มีใน YouTube ก็มี
อืมอืม
มนชัยไผ่สุพรรณกราบพ่อเลสวน
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ มีเพลงเบอร์เดียวใจเดียวที่ร้องเป็นตัวอย่างไว้จินนาจันเพนเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งหมดที่พูดมันมี sound ดนตรีครบเลย
อ๋อ
ครบเลย
จริงดิ
ครับ
เออ
ถ้าใครอยากเป็นนักร้องอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวโดนต้มตุ๋น
อ๋อ
มาหามิสเตอร์หรั่งที่ NKRO
ทำไมต้องให้มาหาผมอ่ะ
โอยาเพราะว่ามิสเตอร์หรั่งนี่เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตจริงใจ
เหรอ <chuckles>
คบกันมา
คนที่ฟังอยู่ก็ไม่เชื่อผมอ่ะเนี่ย
ครับ 30 ปีเนี่ย
ฮะ
ผมไม่เคยถูกใจเท่ากับมิสเตอร์หรั่งนี่เลย
จริงเหรอ
เรื่องจริงเลยคบกันมาเนี่ยไม่เคยมีเรียกร้องอะไรไม่เคยมีมีอะไรกันตั้งแต่จัดรายการอยู่ด้วยกันมั่งอะไรมั่งนะ
<laughs> อ๋อเหรอ จริงๆก็อยากจะเรียกร้องอยู่แต่เกรงใจไง <laughs>
ครับ ครับมันไม่มีเรียกร้องด้วยนะครับ
เดี๋ยว
ทีนี้
เอาว่าไปว่าไป
ถ้าใครอยากเป็นนักร้องอะนะ
ยังไง ใครที่ชอบร้องเพลงใช่ไหม
ครับที่ชอบร้องเพลงอยากจะออกอัลบั้มว่า
ชอบร้องเพลง อยาก
สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ไอ้งี้อยากจะทำเพลงของตัวเอง
ทำเพลงของตัวเอง
ทำเพลงมีเพลงมีผลงานเพลงของตัวเอง
มี ของตัวเองโดยไม่ต้องโดนหลอกตกตน
จะทำไว้เล่นๆหรือจะทำลง YouTube หรือจะโปรโมททางไหนก็แล้วแต่
แล้วแต่ครับครับ ครับ
หรือทำไว้เป็นที่ระทึกก็ได้
ก็ได้ ไม่อั้นนะอายุตั้งแต่14
<chuckles> ครับ
15หรือถึง100 ปีก็มาเอาได้
100 ปีเขามาไม่ไหว <chuckles> เขามาไม่ไหว
มาได้ มาไม่ไหวใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มาเอาเพลงที่มิสเตอร์หรั่งหรืออาจารย์สมยาฝากดูไว้ให้เนี่ยนะ
อ๋อจะฝากไว้ที่ผมใช่ไหม
ครับมีซาวดนตรี
เอาเป็นพยานด้วยนะ
ครับครับ
คุณสมยาก็จะฝากไว้ที่ผมนะ
ครับครับแล้วก็มี sound อยู่ใน YouTube เนี่ย
ครับ
ท่านเข้าไปฟังได้เลย
YouTube อ่ะ
ถ้าเข้าใน YouTube ก็มีเพลงขยันสวย
เพลงอย่าง ช่องไหนช่องไหนช่องคุณสมยาเหรอ
นะ ช่องสมยาประกายทอง
อ๋อครับ ช่องสมยาประกายทอง
ครับทีนี้ มันมีที่มีดนตรีมี sound อยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ที่มนตรีศรีสุพรรณช่องสมยาประกายทองครับ
<laughs>
คือเอางี้
เอาคุยเลยคุยเลยคุย <chuckles> อ่า
นะ มันมีที่มีดนตรีมี sound อยู่แล้วเนี่ยนะ
คุยเลยคุยเลย
ครับ
<laughs>
มีค่าพูดง่ายๆมีค่ายกครูหน่อยนึง
ค่ายกครู
ยกครูมาเอาดนตรีไปร้องเอาเนื้อเพลงไปร้อง
อ๋อค่าครูค่าครู
ไม่ คือไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์อะไรทั้งหมด
อ๋อครับครับ
นะครับค่ายกครู
พูดเลยมี
2,999 บาท
อ๋อพูดกันตรงๆเลย
ตรงๆเลยถ้า
นี่ผมจะไปกินเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ทีเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เอา ถ้าว่าฝันจะเป็นนักร้องเอาไปเข้าห้องอัดนะ
ครับ
มาหามิสเตอร์หรั่งที่ NK Radio เนี่ย
หมายความว่า
มาที่นี่ได้เลย
2,990เหรอเก้าด้วยป่ะ
นะครับ ก็999 บาท
โอ้3,000ว่างั้นเถอะ
ครับขาดบาท
เดี๋ยวทอนให้บาทหนึ่งเออ
พอในบาทหนึ่ง
อันนี้ขายของเลยเนี่ย
มันครับ
ขาย
ท่านจะได้ซาวไปร้อง
ขายเพลงขายเพลงเลยเหรอ
ครับท่านจะได้ซาวไปร้อง
มีซาวมีเนื้อร้อง
มีเนื้อร้อง
มีไกด์ให้
มีไกด์ให้ท่านไปร้องไกด์ใน
อืม
YouTube ได้เลย
ไปบันทึกเสียงที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้ห้องไหนก็ได้
อ๋อเอาไปเลย
เอาไปเลยเอาซาวดนตรีไปเลยไม่ห่วงไม่ห้าม
อ่า อ่า
แต่มาหา NK Radio ที่นี้ก่อนมาคุยกันที่นี่
แต่ว่าหมายถึงว่า คนเฉพาะคนที่เอาไปใช่ไหม
ครับ
ก็ที่มีสิทธิ์ร้องใช่ไหม
ครับมีสิทธิ์ร้องมีสิทธิ์ร้อง
แต่ถ้าคนอื่นก็ต้องว่ากันใช่ไหม
ครับคนอื่นก็ต้องมาคุยกันครับ
ใช่ใช่
ทีนี้ มันเป็นอย่างนี้เพลงเอกที่ผมต้องการผู้หญิงให้มาร้องเนี่ยนะ
ครับ
มือหนึ่งในเมืองสุพรรณเลยมีไหม
มือหนึ่ง
กราบพ่อนเรศวร มาร้องแก้เป็นผู้เสียงผู้หญิงให้ที
ร้องแก้
ครับมาร้องแก้มนชัยไผ่สุพรรณมนชัยไผ่สุพรรณเขาร้องเป็นผู้เสียงผู้ชายไว้
อ๋อ อ่าฮะ
ขึ้นชื่อว่า
ครับ
กราบพ่อนเรศวรก็คือเป็นมนชัยร้องว่ามี music อย่างดี
ครับ
อยากให้ผู้หญิงเป็นต้นฉบับ
อือฮึ
ใครมาก่อนได้เป็นต้นฉบับก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็เบอร์เดียวใจเดียว
ครับ
มีซาวอยู่ใน YouTube
อ๋อ
ใครมาก่อนนี่เป็นต้นฉบับก่อน
อ๋อเป็นต้นฉบับเลย
ครับคนมาที่หลังเป็น cover ไป
มาหมายความว่าเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องราคาก่อนนะ ผมยังไม่เคลียร์เลย
เคลียร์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 
ผมจะขาย5,000ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
เอาแค่นี้พอ เอา 2,999 บาทพร้อมดนตรี
2,999 โอ้ เลย
ผมไม่ทำมาดนตรีเนี่ยเพลงละหมื่น
เพลงละหมื่นเลยล่ะ
ครับทีนี้อยากให้คนที่อยากเป็นนักร้องอ่ะ
เฮ้ยผมไปทับมาตั้ง30,000นะ10เพลง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ครับไม่เป็นไร
หยอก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 
คือคนใฝ่ฝันอยากจะเข้าห้องอัดเนี่ย
เออเดี๋ยวดิ
มันกลัว
อ่ะ กลัวใช่ไหมกลัวโดนหลอกใช่ไหม
โดนหลอกมั่งอะไรมั่ง
อ่ะงั้นไม่ต้องโดนหลอกเอา
ครับ
sound ไปเอาไกด์ไป
เอาซาเอาไกด์ไป
เอาดนตรีไป
ฝึกร้องให้เก่งแล้วไปเข้าห้องอัด
ไม่ดนตรีที่เอาไปนี่เขาจะไปร้องได้เหรอมันไม่ใช่คีย์ของเขาอะ
เขาลดคีย์ได้สมัยนี้
หมายถึง
เข้า
ที่ห้องบันทึกเสียง
ในคอมเลย
ไม่ที่ห้องบันทึกเสียงอะเขาลด
เขาลดให้ได้เลย
อ๋อ
เอาดนตรีเข้าไปปุ๊บเขาก็ลดตามคีย์คุณจะร้องคีย์ผู้หญิงคีย์ผู้ชายเขามีให้ได้เลย
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อเขาก็ไปปรับแต่งเอาที่ห้องบันทึกเสียง
ครับ ครับ
อื
ทีนี้ค่าห้องบันทึกเสียงนะคุณไปคุยเอาเอง
ม ต้องจ่ายเองใช่ไหม
ครับครับครับ
อ๋อแต่ถ้าเขาไม่รู้จักอ่ะ
ก็เพลงหนึ่งเอ้าผมบอกให้ได้
ฮะ ไม่ถ้าเขาไม่รู้จักห้องบันทึกเสียงล่ะ
ที่นี่ก็ต้อยท่าจีนนี่ก็มีเนี่ยเขาก็รับอัดเป็นเพลงอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ ท่าจีนนี่จังหวัดอะไร
ต้อยท่าจีนก็อยู่ข้างวัดพระธาตุไม่ใช่เหรอ
อ๋อสุพรรณบุรีอ๋ออาจารย์ต้อยเหรอ
สุพรรณบุรี อาจารย์ต้อยท่าจีนต่อยท่าจีนทีนี้
อ๋อครับครับครับเออ
ที่สิงห์บุรีเนี่ย
ครับ
ร้องด้วยมิกด้วยเขาเอาเพลงละ1,500
สิงห์บุรี
ครับ
นะ
ที่แมมมอสสตูดิโอ
โอ
สี่แยกค่ายบางระจัน
้ แล้วมันฟังได้เหรอครับ
ฮะ
ฟังได้เหรอ
โอ้โหห้องเขามาจากจตุรงค์
จะลง
กรุงเทพนะครับเมื่อก่อนเขาอยู่จตุรงค์กรุงเทพกับพี่สันติเขามาตั้งห้องอัดที่นี่
นะ อ๋อ คือผมไม่รู้จักแต่ผมเคยได้ยินเหมือนกัน
แมมมอสสตูดิโอกับพี่นครบอกให้ผมไปไง
ครับ
นครน่ะ
<laughs> ไปที่ไหน นครไหน
นครที่เคยขายผลน้ำผลไม้กับเราอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกผมไปอาจารย์นครครับ
อาจารย์นคร อ่า อ๋อ
เนี่ยนะเปิดใจเลย
ครับ
ส่วนเพลงที่ไม่มีดนตรีก็เยอะเป็นร้อยเพลง
ครับ
มหาอินเคเรดิโอมิสเตอร์หรั่งประสิทธานิรัตน์นี่รับรอง
อะไรมีเป็นร้อยเลยเหรอ
มีเป็นร้อยเลยครับโอ้ที่ยังไม่ได้ทำดนตรีก็เพียบ
เหรอ
ผมคัดหัวกะทิทั้งนั้นเลย
อ๋อถ้าใครสนใจ
ครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์เลย
ไม่บอกเพราะว่า
เอ้า
ผมกลางคืนผมปิดโทรศัพท์ไม่ค่อยได้เปิด
ก็บอกให้โทรกลางวันไง
แต่มิสเตอร์หรั่งนี่ได้ทั้งวี่ทั้งวันผม
ผมกลางวันผมไม่ค่อยรับ
แล้ว
ผมรับเฉพาะกลางคืนไง
ถ้าเบอร์ผมอะนะ
อ่า <laughs> เออถ้ากลางคืนโทรเบอร์ผมกลางวันโทรเบอร์พี่อ่ะอ่ะ
ถ้ากลางวันนะ ใช่ <laughs> 081
อ่า
007
อ่า
0515
ครับ
081
อือฮึ
007
ครับ
0515 อาจารย์สัญญาประกายทอง
เออ
ผมจะปล่อยเพลงให้ลูกให้หลานเพราะอะไรรู้ไหม
นะเออ
เพราะ พูดตรงๆอะนะ
เออ เออเออ
ผมจะวางมือแหละ
ครับครับ
ถ้า
วางทำไมเล่า
ก็ให้ลูกหลานเอาเพลงไปทำมาหากินกัน
อ๋อให้เลยว่างั้นนะให้
ไม่หวง ไม่หวงไม่หวง
ไม่ใช่ราคาขายราคานี้เป็นราคาให้
ราคาให้ครับ
ผมเชื่อ
มันมีดนตรีอยู่แล้ว คุณไปทำจริงคุณต้องเสียเงิน5-6
ครับ
พัน
เป็นหมื่น
ครับแล้วเพลงอีกต่างหาก
อืมเป็นหมื่นอ่ะ
นี่คุณเป็นนักร้องภายในวันเดียว
อืม
ถือซาวไปเข้าห้องอัดปั๊บผมจะเข้าอัดเพลงครับ ห้องอัดครับอ้าวตกลงห้องอัดครับ เอาซาวไปเปิด
ไม่ไอเพลงที่พูดมันเนี่ยมันยังไงมันดีไหมมันร้องยังไง
ฮะ โอ้โห มันเบอร์หนึ่งเลยล่ะ
เบอร์หนึ่ง
คัดเอาจะร้องให้ฟังก็ได้
อ่ะเพลงอะไร
กับพ่อเรศวร
อ่ะสามสองหนึ่งให้ผมนับก่อนดิอ่ะ
ลูก
ตื่นเต้นเปล่าถ้าผมนับ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นเอาท่อนเดียวนะ
เอาไม่ตื่นนะ อ่ะงั้นร้องเลย ไม่นับ
ลูกมาขอพร วอนกราบพ่อนเรศวร
แต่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 
จะควรมิควรแล้วแต่พ่อจะโปรดเมตตา
ตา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 
เอาแค่นี้พอเขาทำมิวสิกไว้เป็นแสน
เอาแค่นี้เหรอ เป็นแสนอะไร
ครับเป็นแสนบาท
อ๋อหมายถึง
แต่ว่าเป็นเพลงผู้ชายร้องไว้มนชัยไผ่สุพรรณ
อ๋อจะให้ผู้หญิงร้อง
ต้องให้ผู้หญิงร้องใน
ทำไมทำไมทำไม
อยากให้ผู้หญิงร้องมือหนึ่งในเมืองสุพรรณ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ผมอยากให้ผู้หญิงในเมืองสุพรรณเกิด
อ๋อเขาก็เกิดมาแล้วถึงจะร้องได้
เขาจะได้เกิดในเพลงกาพ่อเรศวรนี้
อ๋อหมายถึงเขาจะได้มีโอกาสได้
แล้วก็อีกเพลงแต่
บันทึกเสียงได้
ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีชื่อเสียงอะไรต่างๆนะ
นะ ครับ
คุณมาผ่าน NKRO เนี่ยเขาก็จะหางานให้ด้วย
ผ่านผมเนี่ยนะ
ครับเพราะเขามีสถานีวิทยุประกาศให้
อ๋อเหรอ
คุณก็จะได้งานเพิ่มจาก NKRO แล้วจะตกลงกันให้กันกี่ค่าน้ำชุงน้ำชาอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ อ๋อ
เพราะที่นี่เขามี
ผมว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี่ผมไม่เคยคิด
ก็แล้วแต่คุณนะครับ <laughs> ทีนี้อีกเพลงหนึ่งนะหัวใจเนี่ยนะ
<laughs> หยอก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 
เพลงนะ
เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อเพราะผมนี่แหละเขาจะไม่เชื่อพี่
เชื่อสิเชื่อ
ไม่เขาจะไม่เชื่อพี่เพราะผมนี่แหละ
อีกเพลงหนึ่งนะอีกเพลงนะ
อ่า
เบอร์เดียวใจเดียวดนตรีดีมาก
อ่า
นะ
ครับ
เบอร์นี้ให้พี่เป็นคนสุดท้ายคนอื่นจะไม่ให้ไป นอกจากพี่ชายคนเดียว เนี่ย
อ
จินตนาจันืเพ็ญเป็นคนร้องตัวอย่างไว้เข้าไปดูใน
ม ครับ
YouTube
อืม
ไปท่องเนื้อใน YouTube
ครับ
แต่มาเอา sound ดนตรีที่แฟลชไดรฟ์ที่นี่
อ๋อ
ดนตรีมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์
มารับดนตรีที่มิสเตอร์หรั่ง
ดนตรีมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์
เดี๋ยวจะฝากผมไว้ใช่ไหม
ครับฝากไว้เลย
อ๋อฝากผมไว้นะ
เพราะว่าดนตรีมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์มันออกจากห้องอัด
ครับ
มันชัดเจน
อืม โอ้
เอาละแค่นี้แหละ
แค่นี้
ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ส่วนเพลง
เหรอ
มันจะมีเพลงอะไรเพลงนั้นในเนี้ยนะ
ไม่แล้วบางทีเขาร้องแล้วมันติดขัดสงสัยตรงนี้มันร้องไม่ถูกผมจะต้องร้องยังไงทำไง
ก็ เดี๋ยวเราก็ไปคุมในห้องอัดได้
ติดต่อใครติดต่ออาจารย์สมยาใช่ไหม
ติดจอบิตตะลังครับผมก็ได้เวลาไปจะไปอัดนะ
ไม่ได้ดิคือเจ้าของเพลงจะต้องแนะนำเขา
ครับคือว่า ก็มาคุยที่เราเรียกผมมา
ครับ
ผมก็จะมาคุยมาดูเลยด้วย
อ๋อเรียกได้เลยใช่ไหม
ได้เลยทุกเวลา
เรียกหรือเชิญ
เรียกดีกว่าอย่าเชิญเลย เรามันบ้านนอกบ้านนอก
บ้านนอกเหรออ้าวไหนบอกว่าไปอยู่โคราชมายังบ้านนอก
แล้ว ก็บ้านโคราชก็บ้านนอกอยู่แล้ว
อ๋อโคราชบ้านนอกเหรออ้าว
เออ เนี่ยอย่างเพลงยังเพลงนี้ยังไม่ได้ทำดนตรีนะ
ครับ
เนี่ยนะ
เพลงอะไร
สาวนาคิดถึงแฟนนี่ก็ดีมาก
ครับ
แล้วก็ รักติดคอนี่ก็ดีมาก
รักติดคอ
รักติดคอเพลงเนี้ย
มันติดได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเพลงนี้ดังแน่
เหรอ
จะทำดนตรีให้จ้าโจ้หน่อยเป็นเพลงจังหวะสามช่า
อ๋อยังไม่มีดนตรี
ยังไม่มีดนตรี
อ๋อ คือเพลงที่มีดนตรีแล้วเนี่ย
10 กว่าเพลงตัวนี้ครับ
2,990
ครับผู้ชายก็มีนะ
แล้วถ้าเพลงที่ไม่มีดนตรีอ่ะ
ให้ฟรีไปทำดนตรีเอาเอง
ให้ฟรี
ครับ แต่ทีนี้มาตกลงกันว่า
แล้ว
คุณจะสงสารคนแต่งไหมจะให้คนแต่งสัก ค่านาปากกุงปากกาอะไรก็ว่ามาคุยกัน
อ๋อเท่าไหร่หมื่นสองหมื่น
ไม่มีนะครับ
อ๋อไม่มีเหรอ
เป็นดนตรีแล้วก็สอง
อ๋อ
เวลาร้องแล้วคุณอัดแล้วเนี่ย
ครับ
มาให้ NK Radio เขาเปิดช่วย
เปิดเพลงเนี่ยนะ
เปิดเพลงที่คุณจะไปอัดแล้วจะช่วยมันจะได้ติดตลาดในสุพรรณไวๆ
อ๋อ โอ้ยนี่ NKTO นี่เขาดังนะ
แล้ว โอ้ดังผมฟังไปยันนู่นอ่ะ
เออ
อ่างทองน่ะ
โอ้ยกรุงเทพก็รับได้
ครับทีนี้
อืม ไม่
NK เขาจะได้หางานให้ไง
เอา นี่ ตอนนี้ศิลปินขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งนะ
นั่นนะครับ
มิสเตอร์หรั่งเนี่ย
มิสเตอร์หรั่งครับนี่
<laughs> ช่อง NK
ทีนี้พองานเข้าหามิสเตอร์หรั่งใช่ไหม
ครับ
มิสเตอร์หรั่งก็หางานมาเลยอ้าวขึ้นอาจจะได้แต่หมื่นครึ่งหมื่นเลยก็ว่าไปใช่ไหม
ครับครับ
ก็มาแบ่งค่าน้ำร้อนน้ำชากัน
อ๋อ
เราทำกันแบบพี่แบบน้องแต่ไม่ต้องกลัวว่าท่านจะผิดหวังว่าท่านไม่ได้เข้าห้องอัด
เหรอ อ๋อครับ
1,000,000% ครับ
ไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโดนต้มตุ๋นไม่ต้องขายไรขายนามา
เอาผมให้ อาจารย์สมยาพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งเข้า
ครับครับครับ
มาชมเข้ามาฟัง
เนี่ย
มันยังไงนะเงื่อนไขของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีเพลงอยู่
ครับมีเพลงอยู่
มีเพลงอยู่แล้วก็มีดนตรีอยู่
ทั้ง ครับทั้งผู้ชายผู้หญิง
มี sound ดนตรีมีเพลง
ครับเพลงคนแก่อายุ 50-60ก็มี
อ่า แล้วก็อาจารย์จะมอบ
ครับ
ใครที่สนใจเพลงใช่ไหม
ครับครับ
คืออาจารย์มีดนตรีพร้อมมีเพลงพร้อม
พร้อมครับพร้อมกับห้องอัด
ที่จะให้
พร้อมเป็นนักร้องในวันเดียว
อ๋อเอาไปบันทึกเสียงได้เลย
นึกได้ยังได้เลย
นะครับมีไกด์ให้
มีไกด์ให้
มีไกด์ให้
ฟังใน YouTube ทับเพราะ
เอาไปซ้อมแล้วก็บันทึกเสียงได้เลย
เพิ่งเสียงซ้อมใน YouTube ได้เลย
จะไปบันทึกเองก็ได้หรือจะให้อาจารย์ไปดูแลให้ก็ได้
ได้ ไปนั่งคุมก็ได้ ได้ครับ
อ่า
แล้วไปดูแลฟรีด้วย
แล้วตอนไปดูแลอ๋อฟรีใช่ไหม
ฟรีฟรี
แล้วผมล่ะ
ก็ยกครูมาแล้วไง
ผมไปฟรีด้วยเหรอ่ะ
ฟรีด้วยครับพอเขายกครูมาแล้วไง
<laughs> โอ้ตายตายตาย
<laughs> เอา เพราะเพลงมันมีตั้งเฉพาะมีดนตรีมันมี20เพลง
<laughs> เหรอ
อายุ60 ก็อัดเป็นเสียงได้
อ๋อ
อย่างรักสาววัยทองเนี่ยโหเพราะมาก
อ๋อไม่ เราไม่จำกัดคนที่จะมาซื้อนี่ไม่จำกัดอายุใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันจำกัดครับถ้าคุณอยากเข้าห้องอัดมาเลย
อ๋อ แต่คุณมาซื้อนี่คุณต้องระบุว่าจะให้ใครร้องใช่ไหม เราต้องระบุไว้ว่าให้ใครร้อง
และครับครับ ครับว่าใครเป็นศิลปินสมมุตินะ
ให้คนไหนร้องไง
ศิลปิน นางสาว
อืม
นางสาวสดใส
อืม
คำร้องทำนองอาจารย์สมยาประกายทอง
อ่า
ห้องบันทึกเสียงอะไรก็ว่าไป
แล้วก็ต้องระบุไว้แต่ถ้าคนอื่นเอาไปร้องต้องมาคุยกันใหม่
แล้วก็ ต้องมาคุยกันใหม่ครับครับให้หนึ่งคนต่อหนึ่งรอบ
นะใช่ไหม เออ แล้วถ้าเกิดว่าผม เอาซื้อไปเนี่ยผมจะไปให้10คนร้องเลย
10 คนร้องเลย
เออจะคิดยังไง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ผมจะจ่ายทีเดียวเนี่ย
ได้ไม่เป็นไร
เออเท่าไหร่คิดเท่าไหร่
ฮะไม่ ก็คิด 2,000
ฮะ ฮะ
2,100 200 2,099 บาทเหมือนกันเลย
เออไม่ใช่สิ10คน
อ๋อ10 คนนะ
เออ
เอาก่อนอันนี้ค่อยคุยกันดีกว่า
เอาค่อยคุยใช่ไหม
ค่อยคุยกันเอาไปร้องสักของให้มันเกิดก่อน
แหม <laughs> ไม่ได้หรอกผมเป็นนักธุรกิจหน้าเลือด
นะ เน้นเน้นนะเน้นนะเน้นนะ เน้นนะครับ
<laughs> อ่า
เพลงกราบพ่อในสวนใครมาก่อนได้เป็นต้นฉบับ
ครับ
คนมาทีหลังได้เป็น cover
โอ้มาทีหลังเป็น cover
คือว่าคนนี้เป็นต้นฉบับเลยในมือหนึ่งในเมืองสุพรรณ
อ๋อ
เพลงให้ผู้หญิงนะเป็นต้นฉบับนะเพราะต้นฉบับผู้ชายคือมนชัยไผ่สุพรรณเป็นอยู่แล้ว
มา มาก่อนต้นฉบับ ไม่มาทีหลังเป็น cover หมายถึงว่าจะขายคนอื่นอีกเหรอ
เอาก็คุณอยากร้องคุณก็ไป cover ไง
อ๋อ
คุณก็ขออนุญาตจากเจ้าของนักแต่งเพลง
อืม
จากเจ้าของที่เขาดังแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ว่าเอาไปประกวดเราไปหากินบนเวทีนี่อาจารย์สมยาอนุญาต
อ๋อ
ไปร้องงานบวชงานแต่งงานอะไรไม่หวง
อ๋อ
เพราะอะไร การที่เอาเพลงนักร้องที่เขาอัดเป็นเสียงแล้วไปร้องช่วยเนี่ย
ครับ
คนร้องมันก็จะได้ดังขึ้นไวๆ
อ๋อ
เขาไปร้องช่วยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนสมัยก่อนนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ <laughs> ครับ
อ๋อ เอานะ แล้วก็เบอร์เดียวใจเดียวเนี่ยผู้หญิงนะ
ครับ
ก็จะได้เป็นต้นฉบับ
อืม
ครับ ส่วนเพลงอื่น ไม่ว่าจะ
นี่ผมเคยฟังเบอร์เดย์ใจเดียวผมเคยฟัง
ครับ
เคยฟังไกด์เพลงอยู่
ในคอมมี นี่นะที่มันจะเปิดได้นะ
นะฮะ
ที่ในคอมมันมีรักษาใบทอง อกหักเพราะรักเรียมนี่แนวสอนเพชร
อ๋อครับ
เนี่ยใครอยากได้แนวสอนเพชรก็มี
อ๋อแนว
แนวสายันก็มี
เสียงเพลงหนักๆเสียงแหลมๆหนัก
แอร์แหลมๆมันอ่ะ แล้วก็ เพลงนุ่มๆของผู้ชายคนแก่ก็มี
ๆนะ
ขยันสวยเนี่ยใครอยากจะร้อง
มีแนวของ
มีเซลดนตรีด้วยขยันสวยมีซาวดนตรีมีอะไรด้วย
ไม่ ไม่มีแนวเสียงของมิสเตอร์หรั่งไหม
มี
<laughs> มีด้วยเหรอ
ขยันสวยอ่ะ ร้องให้ฟังท่อนก็ได้
<laughs> แหมเอาใจผมป่ะเนี่ย
ขยันสวยนะ
อ่ะ
ข้างขึ้นข้างแรมสวยจริงๆแจ่มจันทร์ แอบมองน้องทุกวันใจเบิกบานถึงความสวยเด่นเด่นเด่นเนี่ยมันมีอยู่ใน
อ้าว
YouTube แล้ว
มีแล้วเหรอ
ซาวดนตรีก็มีแล้วท่านเข้าไปซ้อมได้เลย
อ๋อได้เลยใช่ไหม
ครับเอาละพอแล้ว
อืม
ขอแห้งนะ
<laughs> กินน้ำสิ
แห้งแล้ว
คอแห้งกันเนี่ยดาด้าเนี่ยดาด้าครับดาด้ามัทฉะกับดาด้าคอฟฟี่เนี่ย
เอานะครับ
อืม
ติดต่อ
แนะนำไปด้วย
NK ที่โคนเขาจะด้วยช่วยเปิด
NK Radio ใช่ไหม
คุณลองเป็น
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ง้อวิทยุแล้ว
ไม่เขา YouTube ก็ YouTube ไปเฟซได้ก็เฟซได้ไป
อ๋อ ครับ
TikTok ก็ TikTok ไป
ครับ
แต่ว่าคลื่นมันก็ต้องช่วยมั่ง
อ๋อถูกต้องนะครับก็จะมีพลัง
ครับ
พลังพลังเงียบพลังแฟนเพลงไง
ครับครับ
นะครับถ้าเราบอกว่าเออศิลปินคนนี้เราฝากไปด้วยนะ
เอ ครับ
ช่วยช่วยเชียร์กันนะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรจะช่วยดีเจได้อ่ะ
ใช่ไหม
คนดังเพราะดีเจอ่ะ
เหรอ
สมัยก่อนผมเชียร์โอ้โหนักร้องไม่รู้เท่าไหร่ที่ผมจัดรายการวิทยุอยู่
อืม อืม
อยุธยามั่งอยู่สุพรรณบุรีมั่ง
เหรอ อ๋อ
ไอ้นี่ผมยังช่วยเปิดเลยยังดังไปน่ะ
ผู้ใด
นอนกอดตัวเอง
อ๋อ
อะไรนะเออผมยังเคยเปิดผมไปจัดอยู่ที่พระรามเก้าอ่ะ
เหรอชื่ออะไรพูดเขาให้ดีอย่าไปบอกเขาไอ้นี่สิ
อ๋อโทษครับลืมขอโทษทีขออภัยทีคุณนั่นคุณนั่นคุณนี่อย่าบอกเลยลืมชื่อแล้ว
ลืม
ลืมชื่อแล้ว
แล้วบอกว่าความจำดี ฮะ
<laughs> ลืมชื่อแล้วเอางี้นะ
สาลีวงศ์ไงแล้ว
อ๋อเลยครับนี่ครับ
สีไพรใช่ไหม
ครับครับ
สีไพรสีไพร
เมื่อก่อนมันก็เจอผมอยู่มันเป็น
คุณสีไพรสาลีวงศ์
รุ่นน้องเยอะเลย
ก็สังกัดกับเดียวกับเมื่อก่อนสังกัดเดียวกับคุณปีเตอร์ใช่ไหม
อืม อืม
ปีเตอร์สาลีวงศ์ใช่ไหม
ก็อาจารย์เนี่ยเป็นคนแต่งให้อ่ะ
ครับครับ
อะไรก็ลืมชื่อกันละ
นะ
อาจารย์เลยที่แต่งให้เขา
ลืมอีกแล้ว
ลืมไปแล้วนานแล้วก็เคยจัดรายการอยู่ที่พระรามเก้าอ่ะ
อ๋อ
ลืมชื่อกันแล้ว
เหรอ
อืม
อ๋อ โอเค
อันนี้ครับครับ
มาคุยกันพอหอมปากหอมคอนะ
ของพอครับครับนะ
หายคิดถึงหายเคลียร์เลย
อืม เคลียร์แล้วครับครับ
นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับในช่อง YouTube ของมิสเตอร์หรั่ง
มิตรหลังหรือ
นะครับ ชื่อช่องว่า
ประสิทธานิรัตน์
NKTV
NKTV เออ
NKTV นะฮะขอ
เออครับครับเนี่ย
มี
เนี่ย
by มิสเตอร์หรั่ง NKTV by มิสเตอร์หรั่งนะครับแล้วก็ช่อง
ครับ ครับ
Facebook ของมิสเตอร์หรั่งนะครับแล้วก็ช่อง
อืม
Facebook ของคุณประสิทธิ์หรั่งธานีรัตน์นะฮะ
อ๋อประสิทธิ์หลังธนาอ้าว
อ่ะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน
ขอบคุณนะครับสวัสดีขอบคุณอยู่ดีมีแรงขออยู่มั่นขวัญยืนครับดีครับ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 
อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จบนะ
ครับ จบแล้ว
<laughs>
แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วถ้ามันจะมานะ
รู้เรื่องอะไร
ในเรื่องที่เขาจะรู้เรา แม่เสียดายที่คุยออกสถานีเนาะ
ฮะ
สักครึ่งชั่วโมงเนาะ ช่วงตอนไหนก็ได้
นี่เลิกไลฟ์อย่างเนี่ยเดี๋ยวผมยังรออยู่นะสร้างโพส NKTV
อ๋อ YouTube พิมพ์ไปที่ NKTV เยี่ยม ถ้าสมมติว่าเขามาใช่ไหม คุณก็เคลียร์เลยขายกคุงยกขาอะไรจัดการไปเลย อืมนั้นไปเลย
เสร็จยังวะเนี่ย การวางแนวหน้าจอถูกล็อก ยังไลฟ์สดอยู่นี่
เหรอ
ผมจะจบไลฟ์สดยังไงเนี่ยผมยังดูอยู่
ไม่เอาเลย เคยทำอยู่ไม่ใช่เลย
ไม่เคยไลฟ์เลย
เหรอเอ้า
ปิด เนี่ยสวัสดีครับพี่ร้องได้ไหมครับวัชรินทร์ไหนไม่รู้อะวัชรินทร์ <laughs> ตกลง มันจะตีม ไงไม่รู้